หมู่บ้านไวกิ้งต้องรับมือกับมังกร แต่ลูกชายหัวหน้าเผ่าแก้ปัญหาโดยการจับมังกรมาขี่ซะเลย ด่างสตูดิโอเว้าพื้นหนัง อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรภาคหนึ่ง บักเตี้ยหมาตื่นกับมังกรปลาค่อกั้ง ถ้าพร้อมแล้วกะปะ มาเบิงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านของพวกไวกิ้ง หมู่บ้านก็ตั้งอยู่เทิงเกาะดอก อุดมสมบูรณ์ดีอยู่ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ แต่บ้านเนี่ยมีแต่หลังใหม่ๆเด้ แนวอยู่แนวกินก็หลาย คันผู้ดุผู้มันก็เดยก็สิมีแต่ผู้ขี้คร้านล่ะสิได้ซื้ออยู่ แต่ว่าหมู่บ้านนี่นี่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง เป็นสัตว์รบกวนว่าเถาะไป ที่พยายามแก้มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าก็แก้บ่ได้จักเทื่อ นั่นก็คือมักถูกมังกรมาปล้น มาปล้นเอาเสบียงปล้นอาหารการกิน พอมันบุกมาหมู่บ้านแต่ละเทื่อนี่มันก็เอาไปหมดซุอย่าง หมูเห็ดเป็ดไก่ โอ่งมังกรมันก็เอา บาดนี้มาเบิ่งบักอันนี้ บักเตี้ยหมาตื่น เป็นฮอดลูกชายหัวหน้าเผ่าเด้ ผู้พ่อนี่สูงใหญ่กำยำ มาเบิ่งผู้เป็นลูกบาดนี่ ว่าแม่นโปลิโอ ไทบ้านไทซองเขาก็พากันไล่มังกร พอเขาเห็นบักเตี้ยแล่นออกมาข้างนอกเขาก็พากันด่ามันหมดสุคน มึงออกมาหยัง ลูกบักห่ากินหัวมึงเอ้ย สร้างบ่ตายดับนอดับเนี้ยมึงเนี่ยเนาะ พวกไทบ้านเห็นเป็นลูกหัวหน้าเผ่าซื่อๆคันเป็นลูกตาสีตาสานี่ถือเขาใส่กกหูเอาอยู่ดอก บักเตี้ยเวียกงานมันก็คือเป็นช่างซ่อมมีดซ่อมอาวุธ มาอยู่นำพ่อใหญ่ออดบาเบอร์ พ่อใหญ่อันนี้ก็บ่สมประกอบปานใดดอก ขาขาดข้างหนึ่ง แขนก็ขาดข้างหนึ่ง เปลี่ยนฮอดมือได้นำเด้เล่าบ่ธรรมดาเด้ บักเตี้ยก็อยากเป็นนักรบคือเขา เนียมไปเห็นรุ่นเดียวกันเขาก็มีแต่ผู้เป็นการเป็นงาน พอเห็นแบบนั้นก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตัวบาดนี่ การบ่เป็นที่ยอมรับในหมู่บ้านก็เฮ็ดให้บักเตี้ยนี่อยากพิสูจน์เจ้าของ มันเลยสร้างปืนยิงมังกรมาบาดนี่ มันสิเอามังกรสายพันธุ์ที่โหดที่สุด บินเร็วที่สุดว่าเถาะไป นั่นก็คือมังกรเพลิงนิลมันว่า พอไทบ้านได้ยินเสียงมังกรพันธุ์นี้ก็พากันย้านกันหมดแล้ว ไอ้เพลิงนิลมันบินมาแล้ว รีบพากันหนีดามัน พลังการทำลายล้างนี่อู้ยบ่ต้องห่วง ปิ้งงิวปิ้งงิวตัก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 อ้า โอ้ยแล่นหนีกันแซวแซวแล้วไทบ้านก็เดย บักเตี้ยได้โอกาสก็เตรียมปืนไทยประดิษฐ์ของมันละที่นี่ เสร็จกูละ มึงบินไปทางใดหืมมื้อนี้ละกูสิจัดการมึงว่าซั่น ถือกอีหลีตัวล่ะ ดีใจหลายแล้วมันน่ะ เย่เย่ข่อยจัดการมันได้แล้วข่อยยิงบักเพิงนินได้แล้วว่าซั่น ดีใจได้บ่พอเขาถือกมังกรไล่สวบเอาตัวแล่นหนีตายแล้วมันน่ะฮ้องกากกากอยู่ว้ายซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่อยู่หั่นล่ะ ผู้เป็นพ่อเหลียวมาเห็นพอดี เราก็สิเบื่อหน่ายของเราอยู่หั่นล่ะ บอกให้มันอยู่บ้านปานใดมันก็ออกมาคือเก่าพ่อใหญ่อิดก็ใส่เอาใส่เอาแล้วอัดมังกรปานกระสอบทรายเลยทีนี่บักเตี้ยออกมายามใดบ้านเมืองเขาชิบหายยามนั้น บ้านเมืองเขาน่ะ ชิบหายเพราะมึง มึงสิเอาเงินไสไปใช้เขา พ่อมึงรวยบ่เฮ้อ พ่อกูรวยติ ก็กลายเป็นที่เอื้อมละอาของคนในหมู่บ้านไปพ่อใหญ่อิดเลยให้พ่อใหญ่ออดบาเบอร์มาส่งมันอยู่บ้าน มันก็จ่มให้ตาออดฟังอยู่ว่ามันยิงมังกรเพิงนินได้ตาออดก็บ่เชื่อดอกเราก็อื้อเนาะไปตามภาษาเรานั่นล่ะเราขี้คร้านเถียงกับมัน ทางพ่อบักเตี้ยก็เอื้อนไทบ้านมาประชุมมื้อนั้น เราสิพาไทบ้านนำหาหังพวกมังกรว่าเถาไป แล้วนำเมียนมันจัดการให้มันหมดสุดโตว่าซั่น ไผสิไปนำข่อยแน่ว่าซั่นบ่มีไผไปนำจักคนตาอิดเลยว่า คันไผอยู่นี่ก็เบิ่งบักเตี้ยแทนข่อยแน่เด้อซั่นน่ะว่าซั่น พวกไทบ้านยกมือไปนำหมดสุคนละบาดนี่ให้เขาไปตายก็ยังดีกว่าอยู่นำบักปอบนี่ว่าเถาไป ตาออดบาเบอร์ก็อยากไปนำเด้แต่ตาอิดก็บอกให้เราอยู่นี่ละเป็นครูฝึกเด็กน้อยให้สู้กับมังกรตาอิดเราก็กลุ้มใจเรื่องบักเตี้ยละก็มานั่งปรึกษาหารือว่าสิเอาจังใดกับมันกูสิเฮ็ดจังใดดีวะเสี่ยวลูกกูแหม คณิตศาสตร์มันก็ตก วิทยาศาสตร์มันก็ตก หน้าที่พลเมืองมันก็ตกสังคมมันก็ตกสังคังมันก็เป็นกูนี่ได้ไปหาซื้อยาสังคังมาทาให้มันน่ะพ่อใหญ่ออดบาเบอร์ก็เลยว่า ถ้าสั่นก็ให้ลูกมึงบวชซะบวชก็บ่ได้อีกละไปเฮ็ดเสื่อมศาสนาเขา ให้ลูกมึงฝึกสู้โลดว่าซั่นตาอิดเลยว่ามันแม่นอยู่บ่จานมันสิบ่ตายคามีดซะบ่มันยกมีดก็บ่ขึ้นว่าซั่น พ่อใหญ่ออดเลยว่าเชื่อกูโลดนะให้ลูกมึงฝึกสู้โลดเจ้าให้ลูกมึงฝึกซะมันสิได้แล้วว่าซั่น ตาอิดก็จ่มให้มันอยู่ว่ามีลูกก็บ่เป็นก้าวปานใด มาเบิ่งทางบักเตี้ยที่นี่ตอนนี้มันก็นำหามังกรที่เจ้าของยิงได้ละย่างมากลางป่าเห็นแต่ห้อยต้นไม้หักนำไปเบิ่งบัดแม่นอีหลีตัวล่ะบักเตี้ยยิงมังกรเพิงนินได้เสย เอาละบาดนี่ฮอดเวลาที่มันสิพิสูจน์ให้ไทบ้านเห็นแล้วว่ามันนี่ของแท้สิได้เป็นที่ยอมรับของคนในหมู่บ้าน พอถือมีดออกมาสิฆ่ามังกรบาดนี่ก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าแนมไปเห็นหน้ามังกรก็คิดรู้ตนซาดมันเลยตัดเสือกปล่อยมังกรไป พอมังกรตัวนี้หลุดออกมาบาดนี่มันก็แล่นใส่บักเตี้ยเลยแล้วบักเตี้ยย่านจนเหี่ยวใส่ส่งแล้วพอมังกรมันหนีไปบักเตี้ยสลบกับหม่องโอ้ พอมันกลับมาฮอดบ้านบาดนี่พอมันก็มาบอก มื้ออื่นพ่อสิให้มึงฝึกสู้กับมังกรเด้อว่าซั่น แต่ว่าตอนนี้บักเตี้ยเนี่ยบ่อยากฆ่ามังกรแล้วเด้แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ที่นี่สิขัดพ่อก็บ่กล้าขัดก็เลยต้องไปฝึกตัว ส่วนพ่อใหญ่อิดก็สิออกเดินทางมื้ออื่นเช้า ฮอดยามเช้าบาดนี่พ่อใหญ่ออดบาเบอร์ก็พาบักเตี้ยมาฝึกกับพวกนี้ ซุ้มปอบนี่ก็ท้วง เจ้าสิเอามันมาฝึกหรือสิเอามันมาเป็นภาระว่าซั่น พวกนี้ก็บ่ค่อยถืกชะตากับบักเตี้ยปานใดดอกบาดนี้พ่อใหญ่ออดบาเบอร์ก็มาแนะนำสายพันธุ์มังกร ว่าแต่ละชนิดนี่เป็นจังใด บักอ้วนก็ทรงสิอวดฮู้อวดฉลาดจักหน่อยอยู่ดอก เขาเว้าหยังขึ้นมาฮู้จักหมดซุอัน มึงเซาสบซบปากจักเที่ยนะบักอ้วนตาออดด่าเอาจากนั้นตาออดก็ปล่อยมังกรออกมาที่นี่ มาพ้อกับมังกรพันแหนมหมู ปีกมังกรพันนี่เนี่ยบ่ค่อยสมกับโตมันปานใดดอก พวกนี้ก็พากันถือมีดถือโล่แล้ว บักเตี้ยยกโล่ก็สิบ่ขึ้นเฮ็ดหยังก็บ่คือจักอย่างเนาะเนาะแงะแงะแล้วกองจองกองจองละมันก็เลย หมู่เขาพากันสู้กับมังกร บักเตี้ยคาแต่แลนลี่อยู่ย่านตายหลายมันน่ะ บาดนี้มังกรโตนี่เข้ามาหามันสันตัวพ่อใหญ่ออดฝ้าวมาจับมันใส่กรงบ่สั่นตายแท้ๆบักเตี้ย พอฝึกแล้วแล้วที่นี่ บักเตี้ยก็มาเบิ่งหม่องมันยิงมังกรตก เห็นแต่มังกรโตนั่นล่ะบ่ไปไสบัดใดแท้มังกรโตนี่บัดบินไปไสบ่ได้สิบินขึ้นฟ้ากันหน้าเสียใส่หน้าผาดังตุบ หล่นลงมาหน้าไถขี้ดินตัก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 อ้า บักเตี้ยก็ฟ้าวเอาหนังสือมาจดรายละเอียดไว้ บัดใดเม่นหางข้างหนึ่งมันขาดออก มันเลยบินไปไสบ่ได้กลายเป็นมังกรพิการไปเลยบาดนี่ ตกยามแลงพ่อใหญ่ออดบาเบอร์ก็พาพวกนี้มาอบรมว่าต้องฝึกจังใดต้องเฮ็ดจังใดผู้ใดพลาดหม่องใดแน่พวกนี้ก็มีแต่คนเว้าใส่บักเตี้ยละตาออดเลยเอาหนังสือเกี่ยวกับมังกรให้พวกนี้มาศึกษาไว้แต่ก็บ่มีไผอยากอ่านจักคนดอกพวกนี้มันหัวล้านเลือนคูบักเตี้ยก็มาเปิดอ่านอยู่ผู้เดียวที่นี่ มังกรแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเป็นแบบใด ความโหดหรือจุดอ่อนแต่ละพันธุ์นี่ก็บ่คือกัน ในหนังสือก็มีแต่แนะนำให้ฆ่าให้ฆ่าจนอ่านมาฮอดหน้าสุดท้ายตัวล่ะกับมังกรสายพันธุ์เพิงนินในหนังสือก็บ่ได้มีข้อมูลอีหยังระบุไว้ดอกเพราะว่าบ่มีคนเคยเห็นมันผู้ที่เคยเห็นมันก็ตายกันหมดแล้วถืกมันฆ่าตายหมด ฮอดยามเช้าทางพ่อใหญ่อิดหัวหน้าเผ่าเราก็พาลูกบ้านไปนำเมียนมังกรบาดนี่ ทางบักเตี้ยแล้วมันก็มาคุ้มสอคุ้มถามตาออดอยู่หั่นละ เพิงนินมันเป็นโตจังใดเงี้ยออดตาออดเลยว่าจักแล้วแต่กูก็บ่เคยเห็นคือกันแล้วว่าวู้จะแม่นสอได้สอดีฟ้าวฝึกไปพุ่นน่ะมึงอ่ะว่าซั่น มื้อนี้ตาออดปล่อยมังกรพันหนามมาฝึกเด้แต่ละคนก็สู้กับมังกรหลบไปหลบมามีแต่บักเตี้ยนี่ละย่างเกะกะย่างอ่อนอัวเขา พอฝึกเสร็จแล้วบาดนี่บักเตี้ยก็มาหามังกรตัวนี้คือเก่าเอาปลาบูมาให้พร้อมเด้ กะเสื่องอยู่ตัวล่ะ ตอนแรกมันอ้าปากฮอดบ่เห็นแขวเด้บัดใดแท้มันเสียงแขวไว้ในเหงือกมันบักเตี้ยเลยตั้งชื่อว่าแขวเหียน มันก็ไปเล่นนำมังกรจนว่าลึงพุ่นละบักแขวเหียนก็ยอมให้บักเตี้ยเอามือบาย ตกยามแลงพ่อใหญ่ออดบาเบอร์ก็พาซุมนี่มาเลี้ยงไก่ย่างส้มตำเราก็ขี่คุยไปตามภาษาเรานั่นละพวกนี้ก็พากันเสือเด้ บักเตี้ยฟังไปฟังมาก็เบื่อหน่ายตาออดหลายแล้วมันเลยฟ้าวลุกหนี อู้ ขี่คุยตายมันแท้กูหนีดอกเพิ่น อีกะติกกะซอล้อแนมน้ำก้นบักเตี้ยตาตีตาล้านอีปอบนี่ก็เลย พอบักเตี้ยมาฮอดบ้าน มันก็มาออกแบบหางเทียมให้บักเขียวเหียน ใส่เครื่องมือเครื่องประดิษฐ์ประดอยมันไป ฮอดยามเช้าบักเตี้ยก็เอาปลามาให้บักแขวเหียน แต่ว่ามังกรนี่บัดย้านงูดินเด้ จนว่าบักเตี้ยได้มาจับออกให้ จังหวะบักแขวเหียนกำลังกินปลาแซ่บๆ บักเตี้ยก็เอาหางเทียมมามัดใส่ไหบาดนี่ จากนั้นมันก็บินขึ้นฟ้าเลยที่นี่ บักเตี้ยฮ้องตายว่าแล้วเกาะไปนำหาง ว้ายว้ายว้ายตายแท้กูตายแท้ พระถังซัมจั๋งช่วยด้วยว่าซั่น ก็บินได้อีหลีตัวล่ะ ฮอดยามสวยบาดนี่ตาออดก็พาเด็กน้อยซุมนี่มาฝึกคือเก่ากับมังกรสองหัว หัวหนึ่งพ่นแก๊สหัวหนึ่งเป็นไฟแช็กเฮ็ดปากแจ๊ะแจ๊ะเป็นประกายไฟเด้อ บักเตี้ยก็มาเฮ็ดเนาะเนาะแยะแยะย่างก็ยังขี่ข้าดากนี่ สาดน้ำก็ยังบ่ถืกมังกรอยู่ บาดนี่มันเลยใส่งูดินแล้ว ไปแม่ไปแม่ เซเซ ยอยอยออื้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 อ ไปไปไปอื้อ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  มังกรก็ย่านโดบาดนี่ฟ้าวเข้ากรงมับ ผู้ใดเห็นเขาก็พากันงึดบักเตี้ยหมดสุคน ต่อมาบักเตี้ยก็ออกแบบหางเทียมใหม่ มีเชือกยึดมีเบาะนั่งพร้อมลองผิดลองถูกมันไปหั่นละ มื้อนั่นกำลังพากันซ้อมบิน ตกลงใส่ป่าหญ้าคาตัวบาดนี่ บักเขียวเหียนนอนเกียกหญ้าคาปานควายน้อย มื้อหน้ามันเลยเอาหญ้าคามาล่อมังกรบาดนี่ จากนั้นบักเตี้ยก็เริ่มได้รับการยอมรับจากไทบ้านจากคนในชุมชน เพราะว่ามันนี่จัดการกับมังกรได้ อีกะติกกะขี้อิจฉาได้อีปอบนี่ก็เลย บ่ว่าเช้าว่าแลงบักเตี้ยก็มาได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆจากบักแขวเหียน ว่าต้องเข้าหามังกรจั่งใด ต้องเกาหม่องใดมันค่อยสิเชื่อง จากนั้นมันก็เอามาใส่ในสนามฝึกตัวบาดนี่ ผู้อื่นถือมีดถือหอก บักเตี้ยปราบมังกรมือเปล่าเลยย่างไปใส่ก็มีแต่คนสะอื้นสะออนหลายแล้ว เอ๊ะบักเตี้ยมาแล้ว บักเตี้ยมาแล้ว ทางอีกะติกก็อิจฉาตาร้อนกว่าเก่าอีก มื้อนั้นบักเตี้ยก็พามังกรมาหัดบินที่นี่ มีฮอดเข่าเกียร์พร้อมเด้ เกียร์ผาดโผนเกียร์ตีลังกา เกียร์หมุนก็มี เฮ็ดปานขี่มอไซค์ได้มันก็เลย มื้อนั้นตาอิดกลับมาฮอดบ้าน นำเรือนี่มุนหมด มีแต่ฮอยสู้กับมังกร พอย่างเข้ามาในหมู่บ้าน ไทบ้านก็ย่องแต่บักเตี้ย ลูกมึงเก่งอีหลีจานหมดเวรหมดกรรมพวกกูแล้วบาดนี่ ว่าสิพากันปิดหมู่บ้านฉลองอยู่ว่าซั่นตาอิดก็งงที่นี่หืมอิหยังวะ ตาออดเลยเว้าให้ฟัง ว่าตอนนี้บักเตี้ยมันกลายเป็นไอดอลของคนในหมู่บ้านไปแล้ว เพราะมันฮู้วิธีปราบมังกรว่าซั่น ทางบักเตี้ยที่นี่ก็ขี่มังกรมาหัดบิน แนวมันคนมักเล่นอยู่แล้วว่าทั่วไป เพิ่นก็ขี่มังกรเล่นเลยแล้วฮ้องกากกากล่ะฮู้ ยูฮูยูฮูอยู่นั่นแหละเว้ยฮ้องไปแล้วมันน่ะ ขี่ไปขี่มาตกจากหลังมังกรสันตัวใครตัวบักแขวเหียนมาหับได้ปากตีล้มพึบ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 แล้ว ตกยามแลงบาดนี่ตาอิดก็มาหามัน แล้วก็พอใจหลายแล้วย่องบักเตี้ยอยู่ว่าซั่นภูมิอกภูมิใจหลายเอาหมวกมาให้พร้อมเพราะว่ามื้ออื่นบักเตี้ยสิได้ไปแข่งปราบมังกร ฮอดยามเช้าบาดนี่ก็มีแต่อีกะติกกับบักเตี้ยสองคนในสนาม มาให้สู้กับมังกรแหนมหมูอีกะติกก็มาบอกกับบักเตี้ยละ อย่ามาขวางทางกูเด้อกูต้องได้ที่หนึ่งมันว่าบักเตี้ยเลยว่า คือสิคิดว่าเจ้าของคักหลายเนาะอีห่าว่าซั่น อีกะติกก็เลียนก้องจ้องก้องจ้องสิมาฟันมังกรบักเตี้ยจัดการมังกรได้ก่อนที่นี่อีกะติกสูนขึ้นฟืดฟืดแล้วย่างมาให้บักเตี้ยไสมึงไปฝึกแต่ไสมามึงไปลักฝึกกับผู้ใดบอกมาดูว่าซั่น อิจฉาบักเตี้ยคักอีปอบนี่ บาดนี่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็สิตัดสินว่าไผสิได้รับตำแหน่งเมียนมังกรว่าซั่นผู้เฒ่าก็ซี้มาถามบักเตี้ยแล้วที่นี่ ตาอิดพอใจหลายแล้วลูกกูลูกกูฮ้องกากกากย่านแต่เขาบ่ฮู้จัก ตอนบักเตี้ยมาหาบักแขวเหียนอีกะติกก็มานั่งฝนมีดท่าบักเตี้ยมันก็คุ้มสอคุ้มถามอยู่หั่นละ มึงมาลักฝึกกับไผ คนหมาบ่แดกจังมึงสิเอาชนะกูได้จังใดมันว่าบักแขวเหียนเห็นอีกะติกมันก็เลียนมาใส่เลยบาดนี่บักเตี้ยก็เลยไปห้ามไว้ย่อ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 อื้ออื้ออื้อย่อย่อย่อแขวเหียนแขวเหียนย่อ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  อีนี่อีกะติกขี้อิจฉาคนในหมู่บ้านกูว่าซั่น อีกะติกก็ย่านหลายแล้วเสะอย่ามาใกล้กูเสะเสะว่าซั่นไล่มังกร พออีกะติกเห็นว่าบักเตี้ยนี่เลี้ยงมังกรไว้มันก็สิฟ้าวเลียนไปบอกพ่อบักเตี้ยจากนั้นบักเตี้ยก็เลยพาอีกะติกมาขี่มังกรเบิงมันก็เว้าเป็นตาสั่งหลายจนว่าบักแขวเหียนนี่มันใส่มันก็พาบินผาดโผนเลยแล้วบินลงน้ำบินขึ้นฟ้าไปทั่วทีปทั่วแดนอีกะติกฮ้องตายว่าแล้วย่านแล้วย่านแล้วย่านแล้วพาเฮาลงพาเฮาลงถ้าเฮาบ่บอกไผแล้วว่าซั่น บักแขวเหียนเลยเซาเฮ็ดมันก็พาบินไปดีๆที่นี่ บินเล่นได้จักคราวหนึ่งฝูงมังกรจักมาแต่ไสคาบเอาหมูเห็ดเป็ดไก่มาพร้อมบักแขวเหียนก็บินไปนำเขาจนไปฮอดหังที่พวกมังกรอยู่บาดนี่เหยื่อที่พวกมังกรจับมาเนี่ยมันก็เอามาโยนลงข้างล่างเด้บัดใดแท้มันโยนใส่ปากพญามังกร ลุกขึ้นมาโตบักใหญ่ พวกบักเตี้ยย่านตายก็พากันฟ้าวหนี อีกะติกหูหม่องมังกรอยู่แล้วมันก็เลยสิไปบอกไทบ้านบักเตี้ยก็ห้ามไว้เพราะคันพวกไทบ้านหูนี่เขาสิมาฆ่าบักแขวเหียนว่าซั่นตอนนี้อีกะติกก็ทรงมักบักเตี้ยเด้มีหอมแก้มบักเตี้ยพร้อม มื้อต่อมาบาดนี่ไทบ้านก็จัดงานกีฬาสีแข่งขันสู้กับมังกร ตาอิดก็มาเป็นประธานเปิดงานบาดนี่ ข้าพเจ้า นายสโตอีขาหนีบดำ เป็นนักกีฬาสมัครเล่น จะเล่นกีฬาด้วยความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ลู่แพ้ ลู่ชนะ ลู่อภัย จากนั้นบักเตี้ยก็ลงสนามไทบ้านก็พากันเชียร์มันคักละสะอื้นสะออนบักเตี้ยหลาย จากนั้นมังกรไฟลุกก็ออกมาบาดนี่ บักเตี้ยสิพิสูจน์ให้ไทบ้านเห็นว่ามังกรนี่บ่ได้มีพิษมีภัยหยังบ่จำเป็นต้องฆ่ามันบักเตี้ยว่า มันก็ทิ่มมีดทิ่มหมวกสิย่างไปลูบหัวมังกร เอ๊ะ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 อึอึอึมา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 ลามาลามาค่อยค่อยค่อยๆย่อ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  เอ๊ะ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  ตาอิดเห็นแบบนั้นก็สงสูนเด้เพิ่นคือสิเสียหน้าละเบิ่งทรงอ่ะเอาค้อนตีใส่เหล็กดังเป้งเลงบ่ต้องสู้แล้วเซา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  มังกรก็ตื่นตัวทีนี่เลียนใส่บักเตี้ยแล้วบักเตี้ยฮ้องกากกากหนีตายฮ้องแห้งหลายจนว่าบักแขวเหียนได้ยินเสียงมันก็ฟ้าวแล่นมาซอยบักเตี้ยบาดนี่โดดลงมาซอยไทบ้านเห็นว่าเป็นพันเพิงนินก็พากันแตกตื่นที่นี่เพิงนินมาเพิงนินมาฟ้าวหนีฟ้าวหนี จากนั้นไทบ้านก็จับบักแขวเหียนไว้ จับมันได้แล้วฉันจับหัวมันได้แล้วแกไปจับหางมันไว้ดาฉันจะจับหัวมันทางนี้ทางตะอิดก็สูนขึ้นฟืดฟืดบาดนี่เรามาหูความจริงว่าบักเตี้ยเนี่ยมันโกง บักเตี้ยสิอธิบายให้ฟังละตะอิดก็บ่ฟังฟ้าฟังหมอกหยังคือเก่า อีพออีพอเจ้าฟังข่อยก่อนนี่โอ้ยหนอ ข่อยไปเห็นหังมันมาว่าซั่น หึมึงว่าจังไดเกาะไผพามึงไปมึงคือไปถือว่าซั่น บักแขวเหียนพาไปพ่อว่าซั่น พ่ออย่าเฮ็ดหยังบักแขวเหียนเด้อ มึงเลี้ยงมังกรมึงบ่แม่นไวกิ้งมึงบ่แม่นลูกกูว่าซั่น คือสิสูนแฮงละเบิ่งทรงอ่ะ จากนั้นตาอิดก็พาลูกบ้านขึ้นเรือบาดนี่จับบักแขวเหียนไปนำให้มันนำทางไปเกาะมังกร บักเตี้ยเฮ็ดหยังบ่ได้ได้แต่ยืนหมดปัญญาอยู่ซื่อ อีกติกะย่างมาปลอบใจ บักเตี้ยก็คิดแผนการออกที่นี่ว่าสิเอาจังใดดี ทางตาอิดก็มาฮอดเกาะพวกมังกรที่นี่บรรยากาศก็สิร้อนๆแหน่จักหน่อยละ ทางบักเตี้ยมันก็มาสอนให้พวกนี้ลึงกับมังกร บักน็อตได้บายมังกรเทื่อแรกก็พอใจหลายแล้วมันอุ้ยสู้สู้สู้เบิ่งนี่เบิ่งนี่กูบายมังกรได้ว่าซั่น ทางตาอิดบาดนี่ลงเรือมาได้ก็สั่งคนยิงระเบิดถล่มหังมังกร ลูกระเบิดสากหัวตาอิดน้อยเดียวขนคิ้วเกือบไหม้พวกมังกรก็บินออกจากถ้ำเซลเซลปานอีเกียไทบ้านก็พากันเฮแล้วดีใจหลายเย่เย่ มันไปแล้วเว้ยเฮาไล่มันได้แล้วว่าซั่นตาออดบาเบอร์ก็ว่า ซ้ำนี่ติอย่าว่าเถอะเว้ยว่าซั่น ตาอิดบัดเนี้ยไปเห็นบักเขียวเหียนทรงสิตื่นๆเราก็ฮ้องบอกไทบ้านเรื่องยังบ่จบตั้งขบวนรบว่าซั่น เว้าบ่ทันขาดคำแผ่นดินสะเทือนบาดนี่พญามังกรโผล่ออกมาจากถ้ำพวกนี้พากันแล่นหนีบักน้อยบักใหญ่แต่ว่าพญามังกรมันก็ฉลาดเด้มันเล่นเผาเรือก่อนเลยพวกไทบ้านบ่มีหม่องหนีแล้วบาดนี่ตาอิดกับตาออดก็ยืนล่อมังกร มาสู้กับกูนี่กูมีขาเทียมเด้ว่าซั่นตาออดก็เลย ทางบักเตี้ยบาดนี่มาฮอดพอดีขี่มังกรมาพร้อมเด้ยิงใส่หัวพญามังกรต่ำพวกไทบ้านก็พากันเงืดแล้วพญาอิดฮอดปากบ่ออกบักอ้วนกับบักนอดก็สิมาจัดการพญามังกร แต่ว่าบักอ้วนนี่ก็จังแม่นเลือกมังกรคือเจ้าของคักดอก บักเตี้ยก็มาซอยบักแขวเหียนคันมาซ่ากว่านี้จักหน่อยนี่แม่นตายบักแขวเหียนน่ะ บักเตี้ยซอยออกมาบ่ทันได้อยู่พญามังกรเสมาเหยียบเรือที่นี่พากันจมน้ำซั่นตัวใครตัวตาอิดมาเห็นพอดีแล้วก็ซอยทั้งบักเตี้ยทั้งบักแขวเหียนมาได้ตาอิดก็มาบอกกับลูก พ่อขอโทษเด้อหล่าเด้อว่าซั่น เอาละบาดนี่บักเตี้ยขี่บักแขวเหียนมาจัดการพญามังกรยิงลูกไฟใส่ปังปังจนว่าพญามังกรล้มเหมือนตัวพญามังกรก็พื้อปีกไล่บักเตี้ยแล้วที่นี่ เอามันคือบินขึ้นว่าซั่นบักเตี้ยว่าบินขึ้นไปทั้งฟ้าสู่กันกลางกีบเมฆแล้วที่นี่เสียงดังปานฟ้าผ่าแตกต่ำต่ำพญามังกรเห็นท่าบ่ดีก็พ่นไฟไปทั่วทีบทั่วแดนไหม้หางเทียมบักแขวเหียน บักเตี้ยเลยล่อมันพุ่งใส่ดินแล้วจังหวะพญามังกรอ้าปากบักแขวเหียนพ่นไฟใส่ไฟลุกในปากบึ้มบึ้ม พุ่งลงคุบขี้ดินระเบิดแตกต่ำ บักเตี้ยหนีบ่มุมตกจากหลังบักแขวเหียนตกใส่กองไฟบาดนี่บักแขวเหียนฟ้าวบินไปซอยพอไฟมอดตาอิดก็ฮ้องหาลูกกากกาก เตี้ยเอ้ยหลาหาม อยู่ไส เห็นแต่บักแขวเหียนนอนขดละงองอยู่แล้วก็คิดว่าบักเตี้ยเนี่ยตายแล้ว พอบักแขวเหียนพื้อปีกออกบาดนี่เห็นแต่บักเตี้ยนอนสลบอยู่ บัดใดบักเตี้ยยังบ่ตายตาอิดดีใจหลายแล้วเราอ่ะตาออดยางมาทวง ซอยชีวิตได้แต่ซอยได้บ่เหมือดว่าเซียวว่าซั่น ต่อมาบักเตี้ยนอนหูเมียคืนบาดนี่ เห็นแต่บักแขวเหียนอยู่ในบ้านเจ้าของฮึ มึงคือเข้ามาได้ไผพามึงมาว่าซั่น พอเปิดผ้าห่มเหลียวเห็นขาเจ้าของเทิงสิฮ้องสิไห้แล้วมันน่ะขามันขาดตาออดก็ต่อขาเทียมไว้ให้อย่างดีกลายเป็นบักเป๋เลยที่นี่ พอมันย่างออกจากบ้าน ก็เห็นว่าตอนนี้พวกไทบ้านพากันเลี้ยงมังกรไว้ขี่แล้ว อีกะติกย่างมาหาสุกบักเตี้ยดังตุ๊บ โทษฐานเฮ็ดส้มปลาบ่แซ่บว่าซั่น ย่างมาจูบบักเตี้ยเสยเขียวคักเอียนนี่ เทิงขี้อิจฉาเทิงเขียวอยู่ในคนคนเดียว ตาออดก็เฮ็ดหางเทียมอันใหม่ให้บักเตี้ย ระบบเข้าเกียร์ต่อกับขาเทียมอย่างดี จากนั้นเผ่าไวกิ้งก็เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ จากล่ามังกรกลายเป็นขี่มังกร เลี้ยงมังกรไว้ขี่ว่าเถาะไป แล้วหนังก็จบซ้ำนี่ครับ เป็นจังใดกันแน่ล่ะครับสำหรับการเว้าพื้นหนังอภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรภาคหนึ่ง อี พี หน้าสิเป็นหนังเรื่องอีหยังนั่นถ้าเบิ่งกันได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย